โอเคไหมอย่างเงี้ยพื้นอย่างเงี้ยโอเคไหมสำหรับพวกโรนัลโดจะมาซ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า feedback ดีที่สุดคือทั้งสองทีมแย่งกันใช้สนามนี้ครับ
บ้าง จริงเหรอฮะ
ค่ะ
ก็พอรู้ว่าเขาทะเลาะกันก็รู้สึกดีใจนะ
เออ
<laughs> รู้สึกดีใจครับว่าโอเคสนามเราดีจริง
อ่าฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ FOOTBALL108VLOG นะครับวันนี้พามาใจกลางกรุงเทพมหานครเลยนะครับแถวแถว RCA ย่านท่องเที่ยวซึ่งเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นทำเลทองของกรุงเทพจะพามาชมสนามฟุตบอลที่สวยงามมากๆสนามหนึ่งของเมืองไทยนะครับและก็เป็น Academy ฟุตบอลที่เรียกว่าได้รับความสนใจจากผู้คนเยอะมากนะครับนั่นก็คือ STB Academy นะครับหรือว่า Sport Thai Bavarian นะฮะเป็น Academy ที่มีน้องไมคอนเอางี้ก่อนดีกว่านะครับมีน้องไมคอนเป็นตัวชูโรงนะครับเราเป็นที่แรกที่พามาชมสนามนี้นะครับซึ่งมาตรฐานของสนามเนี่ยสร้างเป็นแบบมาตรฐานระดับโลกเลยนะครับเป็นศูนย์ฝึกของบาเยิร์นมิวนิกในเมืองไทยด้วยที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะครับ จะมีทีมใดทีมหนึ่งของแดงเดือดครั้งนี้ที่จะเตะกันนะครับในเดือนกรกฎาคมแมนยูหรือลิเวอร์พูลจะมาใช้สนามนี้เป็นสนามฝึกซ้อมพร้อมขนาดไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องเสียงซอเลิศรัตนชัยในมุมของสนามนี้น้องเสียงซอเป็นลูกสาวของคุณวินิตเลิศรัตนชัยซึ่งตอนนี้ดังมากเพราะว่าเป็นคนเป็นโปรโมเตอร์จัดศึกแดงเดือดคราวนี้นะครับและคุณลิ้มที่เป็นผู้จัดการของ Academy ถึงแนวทางอนาคตของ Academy แห่งนี้ว่าจะส่งนักเตะไทยไปนอกได้ขนาดไหนไปดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับน้องเสียงซอและคุณลิ้มโอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งวันนี้ได้มาชมที่นี่ไม่น่าเชื่อพี่ขึ้นทางด่วนผ่านไปผ่านมาไม่คิดว่าจะมีสนามฟุตบอลตรงนี้ทำเพื่อเป็นอะไรครับนี่เราเห็นจากตรงนี้เห็นสนามฟุตบอลหญ้าจริงหญ้าเทียมใช่ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับทำเพื่อเป็นศูนย์ฝึกซ้อมให้ STB Academy ครับ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ฝึกของ Bayern Munich ถ้าตามข่าวก็ตอนนี้ Bayern เข้ามาลงทุนที่ไทยแล้ว
เบื้องต้นเอาอย่างนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันข้างในเข้าไปดูเพราะว่าเห็นสนามจากสายตาแล้วเนี่ยมันสวยมากและอยากจะรู้ว่าเด็กๆเหล่านี้เนี่ยคัดมาแบบไหนยังไง ได้ข่าวว่าเตรียมสนามนานมากเตรียมพื้นที่นานมาก
ใช่ครับ ก็ ปกติสนาม จริงๆตอนลงหญ้าหรือว่าปรับพื้นสนามเนี่ยใช้เวลาจริงๆก็อยู่แค่ประมาณเดือน2เดือนแต่ส่วนใหญ่คนข้างนอกจะ
ครับ
ฟื้นฟูสนามเนี่ยหลังจากปูหญ้าเสร็จใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ใช้สนามเลย
ความนุ่มมาตรฐานการระบายน้ำมันแตกต่างจากสนามอื่นๆยังไงบ้างครับได้ข่าวว่าคือคุณพ่อเวลาทำอะไรเนี่ยต้องดีต้องเนี้ยบเลยใช่ไหมเสียงซอมันต่างกันยังไงคุณดิม
ค่ะ
ถ้าในเรื่องการระบายน้ำฝนตกหนักแค่ไหนไม่เกิน15 นาทีผมก็ซ้อมได้เลย
อ๋อฮะฮะ
ครับด้านล่างเป็นระบบก้างปลา
ครับ
แล้วก็เรื่องท่อระบายน้ำหรืออย่างช่วงเนี้ยแดดร้อน
ครับ
พอแดดร้อนเนี่ยมันก็จะเห็นก้างปลาชัดถ้าเกิดถ่ายจากด้านบนลงมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นลายก้างปลาเพราะ
อ๋อฮะ
พอเจอปัญหานี้ถ้าเกิดเป็นที่อื่นส่วนใหญ่ก็คือปล่อย
ครับ
ให้มันซ่อมแซมของตัวหญ้ามันเองแต่เราก็มี
ฮะ
topsoil เพิ่มเปลี่ยนปุ๋ยเปลี่ยนดินอะไรอย่างนี้เพื่อให้เข้ากับหญ้าเขา
อา ครับ
เขาก็เหมือนคนนะครับหญ้าเนี่ยเหมือนคน
ฮะ อะฮะ
ต้องใส่ใจต้องคอยดูว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่ามีแผลไหมมีโรคไหมติดเชื้อไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขออนุญาตเข้าไปสัมผัสนิดนึงนะฮะ
เข้าได้เลยครับ
ได้
โอ้โฮเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ย คือมันเนียนมากเลยเนาะ แล้ว
ถ้าจุดเด่นจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่การดูแลของเรา
ครับ
ซึ่งการดูแลของเราเนี่ยครับก็ปกติตัดหญ้าผมเห็นบางที่ตัดกันอาทิตย์ละครั้ง
ฮะ
หรือวันละครั้งอะอย่างมากเลย
ครับ
เราตัดเช้าเย็น
ทุกวันนี้ตัดเช้าเช้าเย็น
ครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อให้มาตรฐานของหญ้าได้ในระดับที่เราต้องการ
อา
คือมันจะมีมาตรฐานอยู่ว่าหญ้าไม่ควรถ้าพรีเมียร์ลีกเนี่ย
ฮะ
ควรยาวไม่เกินกี่มิลกี่เซน
ครับ
การหญ้าเนี่ยทั้งวันตอนกลางวันเนี่ยครับเขาได้น้ำได้แดดเขาโตขึ้นเรื่อยๆเช้าเราตัดเสร็จปุ๊บพอเข้าช่วงวันแดดร้อนมาก
อะฮะ ครับ
น้ำก็ต้องลงพอเขาก็โตขึ้นมาอีก
ครับ
เย็นเราก็ตัดอีก
อ๋อ
เพื่อให้มันอยู่ในมาตรฐานเดียว
อันนี้มันมีมาตรฐานมาจากต่างประเทศอะไรไหมครับ
ใช่ครับ
คือจะเป็นเขาบอกมาเลยระบุว่าสเปกมันต้องเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับอย่างหญ้าที่ perfect ต้องยาวอย่างไซส์พรีเมียร์ลีกจะยาวไม่เกิน1.5
ครับ 1
1.5 เซน
1.5 เซนฮะนี่คือมาตรฐานมากๆ
ครับ
ค่ะ
โอ้โฮสวยมากนะเสียงซอ
ถ้ามองไปจะเหมือนนึกว่าหญ้าเทียมแต่เป็นหญ้าจริงหมดเลยค่ะ
ใช่ๆๆๆประเด็นคืออย่างงี้ประเด็นคือพอเรานั่งรถผ่านทางด่วนมาดูก็คิดว่ามันเป็นหญ้าเทียม
<laughs> ค่ะ
เหตุผลเพราะว่า มันดูเรียบเป็นผืนเดียวกันหมดเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ยความสมบูรณ์ขนาดเนี้ยมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่า มันจะเป็นหนึ่งในทางเลือกใช่ไหมเสียงซอของแมนยูหรือลิเวอร์พูล
มีโอกาสเป็นหนึ่งในทางเลือกได้ค่ะ
แล้วเข้ามาตรวจสอบหรือยังครับมาดูหรือยังทีมงาน
เอามาดูทั้งสองทีมแล้วค่ะ
โอเคไหมอย่างเงี้ย พื้นอย่างเงี้ยโอเคไหมสำหรับพวกโรนัลโดจะมาซ้อมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี feedback ที่ดีกับทั้งสองทีมแล้วนะคะใช่
มีข้อไหนบ้างที่เขาบอกว่ามันต้องปรับอะไรบ้าง
ถ้า feedback ดีที่สุดคือทั้งสองทีมแย่งกันใช้สนาม
จริงเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็ดูมาผมคิดว่าก็ดูมาผมว่าเกินครึ่งหนึ่งที่มีในกรุงเทพ แล้วก็ทุกคนให้ความเห็นว่าอันเนี้ยใกล้เคียงกับสนามบ้านเขาที่สุด
ใกล้เคียงกับพรีเมียร์ลีกใกล้เคียงกับสนามฝึกซ้อมของทั้งสองทีมที่สุด
น่าจะสนามเหย้าเขาแหละครับ
เหมือนกับสนามเหย้าเหมือนแอนฟิลด์หรือว่าเหมือนโอลด์แทรฟฟอร์ดที่สุด
ครับ ครับ ครับ
นี่คือพื้นตัวนี้นะฮะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยืนยันว่านี่คือสนามที่สองทีมแย่งกันแต่ยังไม่มีข้อสรุปนะ
ครับ
ค่ะ
ว่าจะซ้อมที่นี่หรือเปล่าเพราะมันจะมีองค์ประกอบอื่นๆอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
โอ้โห
ใช่ค่ะแน่นอน
เป็นคนทำสนามคุณลิ้มก็ปลื้มนะพอแมนยูมาดูลิเวอร์พูลมาดูบอกว่ามันเหมือน สนามของบ้านเขามากที่สุด รู้สึกยังไงบ้าง
ปลื้มครับรู้สึกก็พอรู้ว่าเขาทะเลาะกันก็รู้สึกดีใจนะ
เออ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 
<laughs> รู้สึกดีใจครับว่าโอเคสนามเราดีจริง
อ่าฮะ ครับ
จริงๆเราสร้างมาเราไม่ได้มองว่าต้องทำเพื่อ สโมสรใดสโมสรหนึ่งหรือทำเพื่อเรดวอลแต่นี้จริงๆมันควรจะเป็นมาตรฐานของสนามฝึกซ้อม
ฮะ
ของทั้งประเทศของเด็กๆเราลงทุนกับเด็กมาเยอะครับสนามเนี่ยแม่งเป็น
อ่าอ่า ครับ
ผมว่าเป็นองค์ประกอบหลักองค์ประกอบหนึ่งในการพัฒนา
แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมว่าทั้งสองทีมมาซ้อมทั้งคู่เลยในเมื่อตกลงกันไม่ได้ถึงต่อ
น่าจะไม่ได้
อันนี้น่าจะต้องรออีกทีหนึง
แดดเมืองไทยมันบังคับ
ค่ะ
ว่ามีเวลาซ้อมได้แค่นิดเดียว
อ๋อ เวลาทับกันใช่ไหมฮะจะทีมหนึ่งเช้าเช้าทีมหนึ่งเย็นไม่ได้
แดดเมืองไทยมันบังคับ ไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องมีทีมใดทีมหนึ่งอาจจะต้องจับฉลากถ้าสมมุติว่าจะต้องมีทีมใดทีมหนึ่งมาซ้อมที่นี่ มันจะต้องมีเพิ่มอะไรอีกครับ
โอ้
Facility
ใช่ค่ะก็ facility โดยทั่วไปเพราะเขาก็ต้องมาใช้เวลาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
Facility Security
security สำคัญมากเพราะว่า
Security
ทีมใหญ่มาก
ครับ
มันมีโอกาสไหมว่าสนามนี้จะในทีมในเมืองไทยในไทยลีกใช้อะไรเงี้ยในอนาคตมีไหมฮะ
คิดว่าถ้าเป็นทีมลีกเลยจะยังไม่ผ่านเรื่อง Club Licensing เพราะว่ามันใน Club Licensing มันต้องมีเรื่องมานั่งสำรองมีเรื่อง
มีองค์ประกอบอื่นๆ
องค์ประกอบอื่นๆห้องนู้นห้องนี้อะไรอีกค่อนข้างเยอะ
ครับ และตรงนู้นนั่นก็เป็นหญ้าเทียมใช่ไหมฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วเราเห็นน้องๆฝึกซ้อมกันแบบเนี้ยผมเห็นการคัดเลือกแต่ละครั้งอย่างล่าสุดนี้รุ่น 54
ค่ะ 54 ใช่
เด็กเป็นพันคนเลยกี่พันเนี่ย หลักพันไหม
หลัก
ประมาณ1,000 ครับ
แต่พันค่ะ
ใช่ไหมฮะพันคนมาคัดเลือกเนี่ย
ใช่
เท่ากับว่าทุกคนอยากจะมามีความฝันที่นี่นอกจากที่เรียนที่ฝึกซ้อมใช่ไหมครับเรียนเนี่ยอย่างดีมสวประสานมิตรใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มี
เซนต์โดมินิก
เซนต์โดมินิกใช่ไหมครับทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
academy ออกให้หมดเลยฮะ
ครับ
ใช่
มีอะไรบ้างเลยค่ากินอยู่ที่พักอาหาร
เอาเป็นที่ผู้ปกครองต้องดูแลให้เด็กๆน่าจะน้อยกว่าก็สตั๊ด
ครับ
ถ้าเป็นโกก็ถุงมือด้วย
ครับ
เท่านั้นครับ
คืออันนั้นคือเอามาเอง
ครับ
นอกนั้นที่เหลือจัดให้หมด
ใช่ค่ะ
ครับ
กางเกงใน
ของใช้ส่วนตัว
แล้วก็ของใช้ส่วนตัวอีกนิดหน่อย
ของใช้ส่วนตัวเอามาเอง
ของใช้ของใช้ส่วนตัวอีกนิดนึงอยู่ที่เขา
ได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีจริงๆก็
ค่ะ <laughs> ก็เรา
ครับ เอาทีนี้ถามว่าเป้าหมายคืออะไรนอกจากการพัฒนาเด็กๆแล้วเนี่ยเด็กๆเหล่านี้จะไปสู่อาชีพได้ขนาดไหนครับมีโอกาสไหม
น่าต้องหาให้แหละครับ ผมคิดว่านักเตะของเราตอนนี้ ไปถึงอาชีพได้ไหมผมว่าได้ทุกคน ผมไม่ได้กลัวเรื่องฟุตบอลเขาเลย
แต่ทุกวันนี้เขาบอกว่าการเลี้ยงเด็กตั้งแต่ academy เล็กๆเนี่ยมันเป็นการเลี้ยงที่ยาวเกินไป บางสโมสรบางทีมเขาไม่เลี้ยงแบบนี้เขาก็รอให้เด็กมีความพร้อมก่อนเพราะว่าบางทีมันหายหกตกหล่นไประหว่างเส้นทางอย่างเงี้ยคุณดิม
ครับ ก็อันนั้นเก็บเกี่ยวเด็กจากพรสวรรค์ผมใช้คำนี้แล้วกัน
อ่า ฮะฮะ
แต่วันนี้เราเอาเด็กพรสวรรค์แล้วก็มาเพิ่มเรื่องพรแสวงให้เขา
ครับ อืม
ตั้งใจฝึกซ้อมให้เขา เรียง priority ในชีวิตให้ถูก
ครับ
ตั้งแต่เด็กว่าวันนี้เขาควร
ครับ
โฟกัสเรื่องอะไรฟุตบอล บางที่ก็เอาแต่วิ่งเร็วตัวใหญ่อะไรแบบนี้แต่ของเรา
ฮะ ฮะ
อย่างแก๊งนี้เนี่ย13แล้วยัง
พื้นฐาน
passing อยู่เลย
อ่าฮะ
เราเอา basic ให้ดีก่อน
ครับ
เพราะสุดท้ายวันที่เขาโตไปเล่นฟุตบอลเนี่ยเราพูดไม่ได้หรอกว่าเขาจะต้องเล่นทีมไหน
อ่า
เล่นทีมแบบไหนใช้แท็กติกอะไร
ครับ ครับ
แต่เราต้องการสร้างทุกคนให้พร้อมสำหรับทุกสถานการณ์
ครับ
ครับผม
ตอนนี้มีกี่คนแล้วฮะ
ตอนนี้เรามีอยู่ 56 คนค่ะ
56
4 รุ่น
56คนแล้วจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกไหม
เราเติมเรื่อยๆทุกๆปีนะคะไม่ว่าจะรุ่นเด็กสุดของเราปีนี้มี
อ่าฮะ
51 52 แล้วก็ 53 แล้วก็ 54 ก็แน่นอนว่าปีนี้ก็มองหา
ฮะ
55 หรือว่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆที่อยู่ในรุ่นโตที่จะต้องมีเข้ามาเสริมทีม
อ่าฮะ
ในเดิม
ตอนนี้โตที่สุดคือรุ่นไมคอนใช่ไหม
ครับ
ใช่ค่ะรุ่นไมคอนโตสุดค่ะ 51 ใช่
51 ก็ 14 แล้วเนาะ
ปีนี้ 14
ครับ
จะ 14แล้วอีกปี2ปีเราจะเห็นเขาติดทีมชาติแล้วเยาวชนทีมชาติก่อน
ใช่ค่ะ หวังว่าค่ะ
หวังว่าครับ
เด็กๆเหล่านี้เซ็นสัญญาไหมครับ
<chuckles>
มีสัญญาครับ
ค่ะ
แล้วระยะยาวขนาดไหนแล้วยังไงมันเป็นยังไงฮะ
สัญญาเขาก็สัญญาฉบับแรกก็จนจบม.6 มันคือสัญญารับทุน
ครับ
แต่ก็แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันในเรื่องของสัญญาของสโมสร
อ่าฮะฮะ
นี่ก็สัญญาสโมสรแต่ละคนไม่เหมือนครับแล้วอยู่ที่อนาคตอยู่ที่ผลงานของพวกเขา
มีโครงการที่จะส่งเขาผู้เขาไปฝึกซ้อมที่บาเยิร์นมิวนิกที่มันมี connection กันอยู่บ้างไหมฮะ
มีครับอันนี้ก็บาเยิร์นก็ tracking performance ของพวกนี้อยู่ตลอด
ครับ อ๋อฮะฮะ
ครับผม แต่ก็ด้วยโควิด
ครับ
ก็ทำให้ต้องเปลี่ยนแผนหลายๆอย่าง
ครับ
อย่างเช่นปกติบาเยิร์นจะมาทุกปีเพื่อมาพบกับน้องๆพวกนี้มาดูการพัฒนาการของเขา
ครับ
หรือว่ามีแผนที่พาพวกเขาไปเตะต่างประเทศแต่ว่าด้วยโควิดก็เบรกไป
ครับ อืม
เบรกกระทั่งการรับเด็กเพิ่มล่าสุด
ครับ
ก็54ยังแทบไม่ได้ซ้อมเลย
อ๋อฮะฮะฮะ
ครับ
อ่ะตรงนี้เป็นหญ้าเทียมนะฮะ
ใช่ค่ะ
หญ้าเทียมตรงนี้ด้วยมาตรฐานอะไรแบบไหนยังไงครับ คือไม่ได้เปิดให้คนทั่วไปใช้
ไม่ได้เปิดให้คนทั่วไป
ไม่ได้เปิด
ครับนอกจากเพื่อนคุณพ่อจะมาเล่น
เพิ่งเคยมาครั้งเดียว
ครั้งเดียวในรอบ 1 ปีค่ะก็เป็นเด็กๆเราที่ได้
เพิ่งเคยมาครั้งเดียว
นาน
ขนาดใช้สิทธิ์เพื่อนคุณ
ลงไปก่อน
ปีละครั้ง
พ่อยังใช้สิทธิ์เพื่อนคุณ
ครับ
<chuckles>
พ่อยังเล่นไม่ได้เลยต้องไปเล่นที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
นี่อันนี้ก็ทำดีเหมือนกัน
ครับ อันนี้ก็ เป็นหญ้าเทียมก็เป็นตัวท็อปของต่างประเทศครับ
ครับ
แล้วก็ด้านล่างเรามี chalk pad
ดูมันนุ่มเนาะ
เพื่อ มันมี chalk pad ทำให้นุ่มครับปกติแล้วหญ้าเทียมเนี่ยจะเป็นทรายปูน
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็หญ้าเทียมโรยแล้วก็เม็ดดำๆ
ครับ
โรยแค่นั้นแต่อันนี้คือมี chalk pad รองอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า
ฮะ
ไม่งั้นเข่าเด็กๆพัง
อ๋
เพราะพื้นมันแข็งมันไม่เหมือนดิน
อ ครับ
ครับผม
แต่มันจำเป็นต้องมีหญ้าเทียม
ครับผม
จำเป็นต้องมีโครงหลังคาเพื่อบ้านเราหน้าฝน ให้เขาได้มาซ้อมตรงนี้บ้าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ อ่ะเป็นปอดของกรุงเทพเลยอยู่กลาง
ค่ะ
ครับ
กรุงนะครับตรงนู้นก็เป็นรถไฟฟ้าผ่าน
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นย่านท่องเที่ยว RCA นะครับแต่ว่าเด็กๆกลับได้ฝึกซ้อมที่ยอดเยี่ยมสนามฝึกซ้อมที่ดีที่สุดของเมืองไทยจนกระทั่งแมนยูลิเวอร์พูลยังต้องแย่งกันซ้อมที่นี่แต่ไม่รู้ใครได้ซ้อมนะครับเดี๋ยวไว้ใกล้ๆค่อยมาคุย
ครับ
ใช่คือเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะจริงๆนักกีฬาเนี่ยเวลาเราได้อยู่ในสภาพว่าสถานที่ซ้อมดีๆมันไม่ใช่แค่
กัน ครับ
short term มันเป็น long term ไม่ว่าจะกีฬาอะไรก็แล้วตามมันก็ด้วยพื้นสนามที่มีมาตรฐานมันก็จะทำให้เขาได้ประสบความสำเร็จอย่างที่เขาคาดหวังไว้แล้วก็
อืม ครับ
แน่นอนฟุตบอลแล้วก็อย่างอื่นที่ต้องแบบผสมผสานรวมกันให้เขา
พี่ซอเป็นเหมือนคุณแม่เลยเด็กๆโอ้โหทั้งพี่ทั้งอาคือทั้งกลัวด้วยแล้วก็ทั้งรักด้วยต้องดูแลเด็กๆยังไงบ้างฮะเห็นไมคอนนี่บอกว่าโอ้โห
ค่ะ
ต้องเชื่อฟังพี่ซอมาก
ก็ 24 ชั่วโมงสามารถรับโทรศัพท์เด็กๆได้ตลอดเวลา
เหรออ๋อ
ค่ะก็ประมาณนั้นค่ะก็แต่หลักๆเขาก็จะช่วยดูในเรื่องของที่เป็นเรื่องการเรียนนะคะก็ช่วยยิ่งช่วงนี้เป็นออนไลน์ด้วยเราก็ต้องปรับตัวไปพร้อมกับเขาเหมือนกัน
ครับ ครับ เป็นครูด้วยเป็นครูด้วยเลย
ประมาณหนึ่งใช่ค่ะเพราะว่าก็เข้าใจว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปก็ทำให้เขาอาจจะยากขึ้นแต่ก็แน่นอนว่าเพราะว่ามันต้อง
อ่าฮะ ครับ
balance ให้ทั้งสองอย่างเพราะตอนที่ซอเด็กๆซอก็เติบโตมากับการที่เรียนหนังสือไปด้วยแล้วก็เล่นกีฬาไปด้วยซึ่ง
นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติอือหือ
ใช่ค่ะซึ่งมันก็ต้องสามารถทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปให้ได้แล้วก็ปรัชญาที่นี่เราก็เน้นแน่นอนว่าเราพัฒนาเด็กๆไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอลแต่เป็นองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเรื่องของสมองและพัฒนาการมันก็ต้องควบคู่กันไปให้ได้เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาแสดงเห็นว่าเขามี
ครับ
passion ยังไงเขามีจุดมุ่งหมายแล้วก็ความรับผิดชอบเขาเป็นยังไง
ครับ เอาล่ะนะครับนี่คือคุณลิมนะครับที่เป็นผู้จัดการของ Academy STB Academy นะครับแล้วก็น้องเสียงซอนะครับที่ไม่รู้ว่าตอนนี้บัตรขอเยอะไหม แดงเดือด
มีแต่ขอซื้อหรือขอจองค่ะ
มีแต่ขอซื้อ นะครับต่ำสุดเท่าไหร่
ตามจุดเริ่มต้นที่ 5,000 บาทค่ะ
สูงสุดเท่าไหร่ครับ
สูงสุดเดี๋ยวต้องติดตามรอหลังวันแถลงข่าวจะมีแจ้งรายละเอียดอีกทีค่ะ
ครับแต่ว่าน่าจะเต็มแน่เนาะ
ขอให้เต็มค่ะอยากให้คนไทยได้ รับประสบการณ์นี้แล้วก็เพราะว่ามันเป็นแมตช์ที่เราอาจจะหาดูได้ยากมากแต่ตอนนี้มันมาถึงเมืองไทยแล้วก็อยากให้ทุกท่านเข้าไปสนับสนุนแล้วก็
ครับ
เต็มสนามราชมัง
ฝากขอบคุณคุณพ่อด้วยที่เอาฟุตบอลดีๆแบบนี้มาให้คนไทยได้ดูกันนะครับแล้วหวังว่าเราคงจะได้เข้าไปเชียร์ทั้งสองทีมยกมาที่เมืองไทยรับรองว่ายังไงก็ถูกกว่านั่งเครื่องไปอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ เป็น once in a lifetime experience ค่ะก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตกับประสบการณ์นี้
ใช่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 ก็ต้องบอกอย่างนั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
มีทีมใดทีมหนึ่งมาซ้อมที่นี่ฝากเสียงซอไปกระซิบซาโมซาร่าหรือว่าจะกระซิบโรนัลโดให้ยิงกันเยอะๆให้มันคุ้มค่าตั๋วหน่อยนะใครแพ้ใครชนะขอให้ได้ดู ผิดหวังกับการเสมอ 0-0 อย่าให้มันเป็นแบบนั้นนะ
ได้
โอเควันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณน้องเสียงซอนะครับขอบคุณพี่ลิ้นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วขอบคุณมากๆที่มีสนามดีๆให้เด็กๆเล่นนะครับ
ครับ
โอกาสหน้า FOOTBALL108VLOG จะไปที่ไหนนะครับกลับมาติดตามกันวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันกับฟุตบอล108นะครับ